Sharing Economy นะครับเป็นคำพูดที่ดูสวยหรูที่เราเองเนี่ยได้ยินกันมากกว่า สิบห้า ปีแล้วนะครับ และดูเหมือนว่าการจะสร้างธุรกิจด้วยแนวคิดดังกล่าวนี้เนี่ยมันดูเหมือนจะยากที่จะทำได้ในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ เคสของ Uber ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันแปด เป็นบทพิสูจน์หนึ่งในนั้นนะครับ ลองจินตนาการว่าธุรกิจอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่สตาร์ทอัพแล้วเราเป็นนักลงทุนคนหนึ่งได้ให้โอกาสให้ทุนเจ้าของกิจการเนี่ยไปเผาผลาญเงินเป็นว่าเล่นเป็นเวลาถึง สิบห้า ปีแล้วนะครับ แต่ธุรกิจเนี่ยมันกลับยังไม่ไปถึงไหนเลย แล้วเราจะคิดอย่างไรกับธุรกิจแนวคิดแบบนี้นะครับ เรื่องราวของ Sharing Economy มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Story นะครับ รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจ เรื่องราวทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับ ใน อี พี นี้มาพูดถึงเรื่องราวของ Sharing Economy กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นแนวคิดที่ก่อกำเนิดขึ้นมาราวๆ สิบห้า ปีแล้วนะครับ บริษัทอย่าง Uber เองนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทแรกๆนะครับ ที่ใช้แนวคิดดังกล่าวนี้ แล้วก็ทำให้ธุรกิจแนวคิด Sharing Economy เองเนี่ยมันบูมขึ้นมานะครับ มันเริ่มต้นด้วยการขนส่งคน การเรียกแท็กซี่นะครับ การใช้รถยนต์ส่วนบุคคลเพื่อมาขนส่งผู้คนนะครับ มันไม่มีแนวคิดแบบนี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ Uber ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆในยุคแรกเริ่มนะครับ หรือแง่คิดของ Airbnb ก็ตามนะครับ ก็คิดขึ้นมาคอนเซปต์คล้ายๆเดียวกันนะครับและเกิดขึ้นมาพร้อมๆกันด้วยนะครับกับยุคของ Uber เอง แต่ดูเหมือนว่าเมื่อผ่านระยะเวลามาจนถึงวันนี้นะครับ บริษัทที่ประสบความสำเร็จในแนวคิดธุรกิจแนวคิดนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีแค่ Airbnb เท่านั้นนะครับที่ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจจริงๆ มันเป็นเรื่องยากลำบากนะครับสำหรับเหล่านักลงทุนใน Uber ที่เป็นบริษัทเรียกรถโดยสารที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งนับตั้งแต่พวกเขาได้ทำ ไอ พี โอ ขายหุ้นออกสู่สาธารณะในปี สองพันสิบเก้า ในช่วง หก เดือนแรกในฐานะบริษัทมหาชนเนี่ยราคาหุ้นของ Uber ดิ่งลงเหว มูลค่าลดลงไปถึง หนึ่งในสี่ นะครับ และตั้งแต่จุดต่ำสุดเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว ด้วยสัญญาณทางวินัยทางการเงินที่มากขึ้นนะครับได้ผลักดันราคาหุ้นของ Uber กลับสู่จุดที่ซื้อขายครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า ด้วยต้นทุนที่ลดลง ค่าโดยสารที่สูงขึ้น ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทได้รายงานผลกำไรจากการดำเนินงาน สาม ร้อยยี่สิบหก ล้านดอลลาร์ในไตรมาสที่ สอง ของปีนะครับ และมีข่าวที่น่ายินดีของ Uber นะครับ เมื่อในวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา Lyft เองนะครับ ซึ่งเป็นคู่แข่งของพวกเขาในประเทศเนี่ยรายงานผลประกอบการขาดทุนสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าตลาดของ Lyft เองเนี่ยก็ยังลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยลดลงสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากจุดที่บริษัทเริ่มทำ ไอ พี โอ ในปี สองพันสิบเก้า เช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ Uber เองเนี่ยแม้จะทำธุรกิจมานานมากแล้วนะครับ ประสบปัญหามากมาย ทั้งปัญหาภายในองค์กร ผู้ก่อตั้งเองนะครับก็มีปัญหา toxic ที่สร้างวัฒนธรรม toxic ในองค์กรจนถูกบีบให้ออกไป ได้ผู้บริหารมืออาชีพชุดใหม่เข้ามานะครับ แต่ว่าแนวโน้มของธุรกิจนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าแม้จะเพิ่มผลกำไร แต่บริษัทก็ยังขาดทุนสุทธิอยู่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ นับตั้งแต่พวกเขามีการเปิดเผยผลประกอบการครั้งแรกในปี สองพันสิบสี่ นะครับ ก็ต้องบอกว่าธุรกิจแนวนี้เนี่ยเงินลงทุนถูกเน้นไปที่การเผาผลาญเพื่อการเติบโตนะครับ การเพิ่มผลกำไรจากการดำเนินงานในไตรมาสล่าสุด เมื่อคิดเป็นผลตอบแทนจากเงินทุนเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ซึ่งมันชี้ให้เห็นว่าเงินของเหล่านักลงทุนที่สูญเสียไป และหวังผลตอบแทนแบบบ้าคลั่งเหมือนธุรกิจสตาร์ทอัพรายอื่นๆ เช่น Facebook Google หรือแม้กระทั่ง Amazon เองนะครับ มันดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไกลเกินฝันมากๆนะครับ สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยการเติบโตของรายได้ของ Uber มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากธุรกิจอื่นนะครับที่ไม่ใช่บริการเรียกรถแต่อย่างใด และที่สำคัญที่สุดก็เป็นธุรกิจการจัดส่งอาหารนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันเพิ่มขึ้นในช่วงการระบาดใหญ่ของไวรัสโควิด สิบเก้า แต่อัตรากำไร Uber ก่อนหักดอกเบี้ยภาษีค่าเสื่อมราคาในธุรกิจจัดส่งอาหารนั้นน้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับธุรกิจเรียกรถซึ่งเป็น core business ของพวกเขา สิ่งที่น่ากังวลเพิ่มเติมก็คือ Uber เองเนี่ยมุ่งเน้นไปที่การขยายธุรกิจนอกอเมริกานะครับซึ่งเป็นตลาดที่แทบจะไม่เติบโตอีกต่อไปแล้วนะครับและอัตรากำไรสูงสุดที่พวกเขาทำได้เนี่ยก็อยู่ในตลาดอเมริกานะครับโดยครองส่วนแบ่งการตลาดของบริการเรียกรถได้เกือบ สามในสี่ ในขณะที่ภูมิภาคอื่นๆเนี่ยต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงมากๆนะครับจากคู่แข่งในท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Bolt เอง FreeNow ในยุโรปหรือ Gojek และ Grab ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ Ola ในอินเดียนะครับมันเป็นธุรกิจที่มีบริการปลีกย่อยที่เกิดขึ้นในแต่ละภูมิภาคนะครับหรือในจีนเองนะครับก็พ่ายแพ้ให้กับตีตี้ชูสิงในฝั่งญี่ปุ่นเองที่หวังจะตีตลาดเนี่ยก็แพ้ให้กับแพลตฟอร์มอย่างโกนะครับที่นำโดยมาเฟียที่เป็นเจ้าตลาดของบริษัทแท็กซี่ในท้องถิ่นของญี่ปุ่น ซึ่งเมื่อลองเปรียบเทียบกับธุรกิจ Sharing Economy อย่าง Airbnb ที่เกิดมาพร้อมๆกันนะครับแม้ Uber เองเนี่ยจะเป็นผู้เปิดตลาดอย่างแท้จริงนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่า จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆในขณะนี้ และที่สำคัญเนี่ยเราเห็นได้ว่าแทบจะทั่วทั้งโลกเนี่ยดันไปเลียนแบบและก๊อปปี้โมเดลมาจาก Uber กระจายไปทั่วโลกนะครับ เพราะว่ามันก๊อปปี้ได้ง่ายมาก และไม่มีอะไรที่มีความซับซ้อน Grab ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับก็สามารถเอาชนะ Uber ที่เป็นต้นแบบของพวกเขาได้ ซึ่งมันเกิดคล้ายๆกันในแทบจะทุกตลาดนะครับรูปแบบโมเดลนี้ และเมื่อเกิดบริการใหม่ๆที่ต่อยอดอย่างบริการขนส่งอาหาร หรือว่าขนส่งสินค้าของชำ มันก็เกิดบริการแบบนี้ขึ้นทั่วโลกเช่นเดียวกันนะครับทุกบริการต่างอัดเม็ดเงินเข้ามาอย่างบ้าคลั่งนะครับสอดรับกับผลประกอบการที่ขาดทุนกันแทบจะทุกเจ้านะครับตั้งแต่ทางฝั่งตะวันตกยุโรปมาถึงเอเชียรวมๆกันเนี่ยอาจจะขาดทุนไปกว่าแสนล้านเหรียญสหรัฐแล้วนะครับในธุรกิจดังกล่าวนี้ ซึ่งกลับกันนะครับเจ้าพ่อห้องพักแบบ Sharing อย่าง Airbnb เนี่ยแทบจะมีคู่แข่งน้อยมากๆนะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อไม่มีการแข่งขันเท่าที่ควรเนี่ย Airbnb เองก็สามารถปรับราคาสูงขึ้น หรือมีบริการต่างๆยิบย่อยที่สามารถสร้างรายได้ให้กับพวกเขาได้อีกมากมายเลยนะครับ ตัวเลขทุกอย่างของ Airbnb เนี่ยเป็นบวกแทบจะทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายรับที่เพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าจำนวนคืนที่พักก็เพิ่มขึ้นนะครับ มูลค่าการจองก็เพิ่มขึ้นสูงถึง สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าตัวเลขของพวกเขาเนี่ยมันแทบจะเป็นสีเขียวในทุกจุดนะครับซึ่งลองกลับกันมาดูที่ธุรกิจจัดส่งอาหารหรือบริการเรียกรถเนี่ยผลประกอบการที่ออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าหนักมากๆนะครับมองไปจุดไหนก็เป็นสีแดงนะครับแถมคู่แข่งเนี่ยก็มากมายมหาศาลขณะในประเทศไทยเองเนี่ยก็มี สี่ถึงห้า บริการที่มาแข่งขันทุ่มเงินกันอย่างดุเดือดมากๆนะครับ มันก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะครับในธุรกิจแนวนี้แม้กระทั่งนักลงทุนใหญ่ๆอย่าง SoftBank เองเนี่ยก็รู้สึกเหนื่อยหน่ายใจกับธุรกิจอย่าง Uber ซะแล้วด้วยซ้ำนะครับแทบจะไม่มีการอัดเงินทุนเพิ่มเข้ามานะครับดูเหมือนว่าการลงทุนที่ผิดพลาดอีกครั้งหนึ่งของ SoftBank นั่นก็คือ Uber นั่นเองนะครับการเดิมพันของเหล่านักลงทุนกับธุรกิจอย่าง Uber เองเนี่ยที่ตอนแรกผมว่าพวกเขาก็คงมองว่าธุรกิจเรียกรถเนี่ยจะเป็นธุรกิจแบบ winner takes all เหมือนกับ อีคอมเมิร์ซอย่าง Amazon ในอเมริกาหรือว่าธุรกิจอื่นๆนะครับโซเชียลมีเดีย อ่า Search Engine อะไรทำนองนี้นะครับที่ winner take all แล้วก็กินส่วนแบ่งการตลาดแทบจะทั้งหมดนะครับผู้ชนะเนี่ยสามารถโกยกำไรได้อย่างมหาศาลมากๆนะครับพวกเขาจึงทุ่มเงินในการให้แพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยเผาผลาญเงินหลายพันล้านดอลลาร์นะครับในการแข่งขันเพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งทางการตลาดแต่มาถึงวันนี้เนี่ยมันก็เป็นเวลา มากกว่า สิบห้า ปีแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าความคาดหวังของนักลงทุนที่จะเห็น Uber เนี่ยกลายเป็นเหมือน Facebook หรือ Google หรือ Amazon ในธุรกิจเรียกรถเนี่ยดูเหมือนมันจะเป็นเรื่องที่ไกลเกินฝันไปแล้วนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของธุรกิจแนวคิด Sharing Economy ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ